กราบสวัสดีเขียดผู้มีเกียรติและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็ได้มาอยู่กันในเกม re4 Remake นะครับผม ซึ่งเป็นช่วง challenge นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวเนื้อเรื่องเกมเต็มเนี่ยผมก็ได้ทำจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามหรือว่ายังไม่ดูเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ด้านบนมุมขวาไปดูกันได้เลยนะครับผมแต่ในคลิปนี้นี่ผมจะมาทำเป็น challenge การใช้มีดในการปราบศัตรูนะครับผมหรือว่า mini boss หรือว่าบอสนั่นเองนะครับ ก็มาดูกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ และ challenge ใน EP ที่ 2 นี้นะฮะศัตรูที่เราจะได้มาฉะกับมันนะครับผมด้วยมีดนั่นก็คือ พี่ยักษ์ของเรานั่นเองโอ้โหแค่นึกนี่คือก็ จะชนะยังไงวะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมมาดูกันว่าผมจะสามารถโค่นล้มยักษ์ตรงนี้ได้หรือไม่นะฮะโดยใช้แค่มีดนั่นเองเอาล่ะ ไปดูกันได้เลย let's go โอ้โห เอาละครับ แค่เห็นตัวก็แบบว่าจะสู้ยังไงวะเนี่ย มันมีวิธีอยู่ครับ ขั้นตอนแรกให้เราวิ่งอ้อมมาด้านหลัง เสร็จแล้วปั๊บแทงขามันอึ๊บมันจะเห็นไหมมันจะกระทืบเราไม่โดน พอมันกระทืบเสร็จปั๊บให้เราอ้อมมาด้านหลังอีกรอบนะฮะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งกระทืบลอใต้วางขา เห็นไหมแล้วก็แทงต่อครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บกระทืบลอใต้วางขา แล้วก็แทงต่อ แบบนี้ มันกระทืบอ้อมมาด้านหลัง แล้วก็แทงต่อเนี่ยพยายามเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยฮะ เล่นอย่างนี้เรื่อยๆ เห็นไหมมันจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้านหลังมันเนี่ยมันทำอะไรเราไม่ได้เลยนะแต่เราทำมันได้ จะแทงตูดก็ได้นะเนี่ยแทงตูดเอาแต่พอจังหวะมันคำรามเสร็จปั๊บให้เราวิ่งถอยมาก่อนนะเพราะว่าเผื่อมันจะเอามือตบเราหรือว่าแม่ก็มันจะพุ่งชนเรานะฮะ เมื่อกี้มันจะเอามือตบเราไงมันจะตบแบบ360องศาเลยคือโดนเราแน่ๆพอมันยกบ้านเสร็จไม่ต้องหนีไปไหนไกลฮะ ให้เราอ้อมมาด้านหลังมันแทงต่อปึ๊บอย่างนี้ครับ <laughs> แทงไปเรื่อยมันกระทืบเราวิ่งอ้อมมาด้านหลังแทงต่อ มันกระทืบ วิ่งอ้อมมาด้านหลังแล้วก็แทงต่อจึ๊บจึ๊บมันกระทืบลอใต้วางขาลอใต้วางขาอีก พยายามอย่าอยู่ด้านหน้ามันนะฮะอ้อมมาด้านหลังมันหรือไม่ก็ลอดใต้วางขาเอาแต่ผมแนะนำว่าให้ลอดใต้วางขาดีกว่ามันจะสะดวกกว่า เอาละล้มครับผม <laughs> เสร็จโจรละมึง เอาละฟันนี่นะย่อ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 เรียบร้อยสุดไหมพี่สุดไหมพี่ทีนี้เราก็รอแค่ไอโบมานะเนี่ยเล่นงี้ไปเรื่อยๆครับผมไม่ยากเลยเห็นไหม จับไอโบมาแล้ว <laughs> โอเคครับคือในบอสตัวเนี้ยของยักษ์เนี่ยมันจะมีอยู่3ราวนะครับผมราว 1 ราว 2 ราว 3อันนี้คือราว 2 แล้ว ทีนี้เรารอให้มันไปสนใจไอโบก่อนก็ได้นะฮะมันจะสนใจหมามันจะไม่สนใจเราแล้วในจังหวะนี้ ตอนที่มันสนใจหมาเนี่ยเราก็แทงมันต่อได้นะฮะเนี่ยแทงมันได้เลย มันจะสนใจหมาเห็นไหม เราก็อ้อมมาด้านหลังเนี่ยพยายามลอดใต้วางขาเยอะๆนะฮะเนี่ยเห็นไหม สบายเลยมันทำอะไรเราแทบไม่ได้เลยเห็นไหมปึ๊บปึ๊บ อ่ะ แต่ต้องระวังนะครับผมอาจจะมีโดน damage กันบ้างตอนมันตบเนี่ยต้องระวังเลย อ่ะลอดใต้วางขา ฟันต่อปึ๊บ ตบเนี่ยเห็นไหมโดน damage อันนี้ผมพลาด <laughs> ไม่เป็นไรครับ มีโดนกันบ้างอึ๊บ แต่ตอนจังหวะมันกระทืบเนี่ยเราต้องระวังเพราะว่า damage มันจะแรงมาก อ่ะแทงต่ออุ้ยขามึงเริ่มเน่าแล้วเนี่ยน่องขามึงเริ่มจะไปแล้วนะ แทงเรื่อยๆครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี เสร็จแล้ววิ่งออกมาก่อนอ่ะ round three ครับผมจังหวะนี้อันนี้เข้าสู่ราว3แล้วนะ ถ้าหมากัดข้อเท้าเมื่อไหร่นี่คือราว3แล้ว มึงรังแกหมากูเหรอมีดินสอไหมเจ้าดินสอแทงหน้ามันไม่ใช่นั่นมันจอห์นวิก อุ้ยไปชนหน้าผา หน้าผาหล่นทับตามระเบียบ เสร็จแล้วเราก็มาแทงมันต่อฮะนี่เราสามารถแทงฟรีได้เลย อ่ะ เสร็จแล้วถอยออกมาฮะเพราะว่าจะเอามือปัดเห็นไหม มันเอามือปัดแล้ว ทีนี้มันจะพุ่งใส่เรานะฮะเราก็รอจังหวะ เห็นไหมมันจะพุ่งแล้วเฮ้ยอุ้ยไม่พุ่งเว้ยอันนี้ไม่พุ่ง <laughs> ทำไมมันไม่พุ่งวะเฮ้ยตามบทต้องพุ่งดิเว้ย เอาล้มเสร็จโจรครับ ฟันต่อเลยเฮ้ยย่อย่อจอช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 อโอเค เรียบร้อยเปลี่ยนมีดก่อนนะฮะมีดของคลาวเซอร์มีดเล่มนี้นะฮะเราจะสามารถได้มาก็ต่อเมื่อเราเล่นโหมดเนื้อเรื่องจบไปรอบนึงนะครับผม หรือว่าเราสามารถปราบคลาวเซอร์ได้นั่นเอง อ่ะแทงต่อปึ๊บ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  ลอดใต้วางขาปึ๊บมาแทงต่ออย่างนี้เรื่อยๆ ลอดใต้วางขาอีก แทงต่อแล้วก็ถอยมาก่อนก็ได้นะฮะเผื่อมันจะเอามือปัด อ้าวนั่นไงแม่งจับเราโดนเลยเฮ้ยแม่งเอ้ยนี่แน่ ไม่เป็นไร เรื่อยๆยังได้อยู่มันเริ่มเจ็บแล้วล่ะมันเริ่มใกล้ตายแล้ว อ้าวทำอะไรครับพี่สนใจหมา เฮ้ยสนใจหมาปะเนี่ยเอ้ยมันไม่สนใจหมานี่หว่าสนใจเราเฉยเลย <laughs> เราไปหลบในบ้านก่อนก็ได้นะเนี่ยหลบในบ้านก่อนเลย เพราะว่าถ้าเราหลบในบ้านเนี่ยเราจะสามารถแทงมันฟรีได้เลยสบายฮะ อ่ะรอจังหวะมันมา แทงฟรีๆเลยฮะ ตอนมันยกบ้านเนี่ยแหละปึ๊บวิ่งออกมา แล้วก็ใช้จังหวะนี้แหละโอกาสทองแล้วแทงต่อเลยครับไม่ต้องหลบเลยฮะนี่เห็นไหมแทงเรื่อยๆปึ๊บรอใต้วางขาแทงต่อแทงตูดก็ได้นะเนี่ยให้มันขี้ไหลไปเลยเนี่ยอะ นี่แทงตูดมันแทงให้ไข่แตกนี่ไข่แตก <laughs> บอกเลยว่า0,000 <laughs> เรียบร้อยโอ้โห แต่น่าเสียดายคือมันโดน damage เนี่ยแหละ ไม่เป็นไรครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ผ่านแล้ว <laughs> เรียบร้อย ล้มยักษ์ได้สบาย <laughs> แทงแม่ง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ต้องขอบคุณเจ้าโบด้วยนะที่มาช่วยเรา ถ้าไม่ได้น้องโบนี่คือเราตายแน่นอนนะฮะต่อให้คุณจะเก่งแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าไม่ได้น้องหมาช่วยไว้เราก็แพ้ได้เช่นกัน เอาล่ะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับใน challenge ปราบยักษ์ให้ดูนะครับผมโดยใช้แค่มีดนั่นเองนะครับก็คืออาจจะมีโดน damage นั่นแหละ คือความจริงเนี่ยปกติมันต้องไม่โดน damage ใช่ไหม แต่ว่าผมขอยอมรับเลยว่าผมไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ ก็อาจจะมีโดน damage กันบ้าง <laughs> ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ โอเค แต่ว่าก็ปราบยักษ์ได้แล้วนะ สไตล์ Foxtail Gaming โอเคครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะสำหรับใน challenge นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ See you next time goodbye Here we go. Woo!
Addiction. Addiction.